วิดีโอนี้ผมเอาประสบการณ์การเล่น Ragnarok Origin ประมาณ สิบ ชั่วโมงมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเกมในแฟรนไชส์ของ Ragnarok ภาคนี้มีองค์ประกอบอะไรที่น่าสนใจบ้าง ทั้งนี้ข้อมูลแรกที่ผมอยากจะบอกก่อนเข้าเนื้อหาก็คือ Ragnarok Origin นั้นรองรับเสียงพากย์และก็คำบรรยายภาษาไทยครับ ซึ่งคุณภาพของการพากย์ก็ทำออกมาได้ดีเลย นอกจากนั้นตัวเกมนอกจากจะเล่นได้ใน App Store Google Play Huawei App Gallery และก็ Oppo App Market แล้วนะครับ Ragnarok Origin ยังสามารถเล่นใน พี ซี ได้ด้วย โดยทางผู้พัฒนาก็ทำการ port ให้กับ พี ซี โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งวิดีโอที่คุณผู้ชมจะได้เห็นทั้งหมดก็จะมาจากการเล่นในเวอร์ชัน พี ซี ของผมนั่นเอง เรื่องราวของ Ragnarok Origin นั้นว่าด้วยตัวละครของผู้เล่นที่จะรับบทเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่ที่กำลังเข้าฝึกฝนในสถาบัน Novice Academy สถาบันแห่งนี้ถูกก่อตั้งขึ้นในอาณาจักรรูนมิดการ์ด วัตถุประสงค์ก็เพื่อบ่มเพาะนักผจญภัยให้พร้อมและเข้าสู่กิลด์อาชีพต่างๆครับ กระทั่งท้ายสุดนักผจญภัยเหล่านี้จะกลายมาเป็นฮีโร่ที่จะปกป้องอาณาจักรทั้งเก้าจากเทพปีศาจผู้ชั่วร้าย การเข้าสู่ Novice Academy จะทำให้ตัวเอกได้เรียนรู้ทักษะพื้นฐานต่างๆ รวมไปถึงการได้เข้าใจประวัติศาสตร์ของเกมด้วยครับ ว่ากันว่าเมื่อราชาเทพอย่างโอดินได้สร้างอาณาจักรทั้งเก้าขึ้นมา เทพเจ้าโลกิก็เกิดความริษยา ดังนั้นโลกิและเฟรย่าจึงร่วมมือกันค้นคว้าวิจัยแร็กนาร็อกที่เป็นเวทมนต์ทำลายล้างโลก มันได้นำไปสู่สงครามระหว่างเหล่าทวยเทพครับ กระทั่งเมื่อสงครามจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายโอดิน ก่อนตายโลกิผู้ชั่วร้ายได้ทิ้งคำสาปล้างโลกเอาไว้ ซึ่งเราเชื่อว่าเมื่อคำสาปนี้ตื่นขึ้น พร้อมกับการกลับมาของ Demon Lord จาก Underworld โลกจะต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่อีกครั้ง และมีเพียงนักรบผู้กล้าเท่านั้นที่จะปกป้องโลกได้ วาลคิรีรับหน้าที่ดูแลความสงบของอาณาจักรทั้งเก้าหลังจากสงครามได้ผ่านพ้น นางยังทำหน้าที่คัดเลือกนักผจญภัยและชี้นำพวกเขาสู่การเป็นนักรบผู้รักษาความสงบสุขให้กับโลกอีกด้วยทว่าตำนานวาลคิรีนั้นเป็นดั่งเรื่องปรัมปราที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ครับ กระทั่งเมื่อตัวเอกได้เข้าไปแสดงการเคารพต่อหน้าเทวรูปของวาลคิรีที่อยู่ภายใน Novice Academy เราจะถูกพาเข้าไปยังมิติคู่ขนาน ภายในปรากฏเป็นดาบแห่งการทดสอบ ตัวเอกจะดึงดาบเล่มนั้นขึ้นมา ปรากฏเป็นสะพานลำแสงที่ทอดยาวไปสู่วาลฮาร่า และณตอนนั้นเองที่วาลคิรีปรากฏตัว
นักผจญภัยผู้ถูกเลือกเอ๋ย ข้าเฝ้ารอการมาถึงของเจ้ามานานแล้ว
นางบอกกับเราว่าเราคือนักผจญภัยที่ถูกเลือก และคำพยากรณ์ล้างโลกของโลกิใกล้เข้ามาแล้ว วาลคิรีทดสอบเราโดยการส่งบาโฟเมตออกมาต่อสู้ครับ ซึ่งเมื่อเราปราบศัตรูลงได้ วาลคิรีจะมอบพลังให้กับเราเสมือนเป็นการปลดโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งพลังของเราออกไป และนับจากนี้ตัวเอกจะสามารถพัฒนาความสามารถต่างๆได้ดั่งใจ พร้อมกับการเข้าสู่สายอาชีพหรือว่าคลาสต่างๆได้ตามที่ต้องการ เพื่อเตรียมพร้อมก่อนที่หายนะกำลังจะมาถึงจากนั้นเราจะได้รับการอนุมัติให้สำเร็จการศึกษาล่วงหน้า และออกเดินทางเข้าสู่แผ่นดินใหญ่เพื่อเปลี่ยนเป็นคลาสที่ผู้เล่นต้องการ ปฐมบทการผจญภัยของ Ragnarok Origin ก็จะประมาณนี้ครับ Ragnarok Origin เป็นเกมแนว MMORPG ที่ถูกยกระดับกราฟิกให้สวยงามขึ้น ประกอบกับ mechanic ของเกมก็ถูกปรับให้ร่วมสมัยและเข้าถึงได้ง่าย ในแบบฉบับของเกมมือถือในปัจจุบัน ที่จะต้องเน้นความเข้าถึงง่ายและไม่ยากต่อการทำความเข้าใจระบบต่างๆ ทีนี้การที่ทีมสร้างเขาใช้ชื่อว่า Ragnarok Origin ก็คงเป็นเพราะว่ารายละเอียดที่เป็นเนื้อหาส่วนหลักนั้นถอดแบบมาจาก Ragnarok Online ฉบับต้นตำรับนั่นเอง สังเกตง่ายที่สุดก็คือ layout ของแผนที่ที่ถอดแบบมาเลยครับนั่นทำให้การโลดแล่นไปยังสถานที่ต่างๆของเกมนี้มันก็ชวนให้คิดถึงช่วงเวลาวัยเด็กของผู้เล่นหลายๆคนได้ดีเลยครับ ระบบการเล่นหลักๆในช่วงครึ่งแรกของเกมจะโฟกัสไปที่การทำ quest ทั้ง quest หลักและ side quest ครับ ซึ่งการทำ quest จะให้ค่าประสบการณ์ที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าที่เราจะออกไปตี monster แบบเกมเวอร์ชันเก่าที่เน้นตีมอนเพิ่มค่า อี เอ็กซ์ พี quest จะนำพาผู้เล่นให้ค่อยๆเรียนรู้ระบบต่างๆของเกมไปทีละ step ทำให้เราไม่รู้สึกว่ามันหนักหนาเกินไปนะครับกับข้อมูลที่ปล่อยออกมา เหมือนให้เราได้ทำความเข้าใจไปทีละบท และเพลิดเพลินไปกับการเติบโตของตัวละครกับเรื่องราวที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ รายละเอียดของ quest ก็จะมีทั้งการกำจัด monster ให้ได้ตามที่กำหนดนะครับ การเดินทางตามหา เอ็น พี ซี เพื่อแสวงหาข้อมูลบางอย่าง หรือว่าบางครั้งผู้พัฒนาก็ออกแบบระบบการเล่นในแนวทางอื่นมาด้วย ก่อเกิดเป็นมินิเกมใหม่ๆให้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศจากเกมต่อสู้ไปเป็นการเล่นแบบอื่นบ้าง ทว่า core gameplay ก็ยังเป็นการต่อสู้โดยใช้ skill ของสายอาชีพที่เราเลือกครับ เล่นรอบนี้ผมเลือกเล่นจอมเวทนะครับ ตัวเกมก็เปิดโอกาสให้เราได้ควบคุมการใช้ skill ด้วยตัวเอง หรือว่าจะเลือกใช้ระบบการต่อสู้อัตโนมัติก็ได้ ซึ่งการต่อสู้อัตโนมัตินั้นผู้เล่นสามารถตั้งค่าได้หลายอย่างเลยนะครับ เช่น monster เป้าหมาย skill ที่เลือกใช้ ระยะทำการ รวมทั้งระบบ Automatic Recovery Device ที่ช่วยเติมเลือดเติม mana แบบอัตโนมัติ ในเชิงของการต่อสู้ก็เล่นไม่ยากนะครับ แม้ว่าคุณผู้ชมจะไม่เคยเล่น Ragnarok Online มาก่อนก็ตาม เพราะตัวเกมก็พยายามจะช่วยเหลือเราในหลายภาคส่วน คุณภาพชีวิตในเกม Ragnarok Origin ก็เลยค่อนข้างดี การต่อสู้ก็มีระบบ auto ให้ การทำ quest ก็ไม่ต้องวิ่งหาเป้าหมายเอง แต่ระบบจะนำทางไปยังที่นั่นให้โดยอัตโนมัติ หรือแม้แต่การหาไอเทมบางชิ้น ตัวเกมก็จะบอกรายละเอียดให้หมดว่าจะได้ไอเทมนั้นๆจากที่ไหน พูดได้เลยว่าช่วยผู้เล่นแบบสุดๆไปเลยครับ การพัฒนาตัวละครถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการเล่นเกมนี้เลยก็ว่าได้ เนื่องจากตัวเกมนั้นวางเป้าให้ผู้เล่นจะต้องพัฒนาความสามารถของตัวละครของตนเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ และยังหมายความรวมถึงความสวยงามของตัวละครด้วยนะครับ การพัฒนาหลักๆจะมาจากการอัพ base level เพื่อเพิ่มค่า stat ให้กับตัวละครตามสายอาชีพที่ตัวเองเล่น ยกตัวอย่างนักเวทก็จะเน้นอัพ Int และ Dex โจรก็จะเน้นอัพ Agility และก็ความแข็งแกร่ง คุณผู้ชมที่เคยเล่น Ragnarok ก็คงจะเข้าใจพื้นฐานเรื่องนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอย่างไรก็ตามนะครับ Ragnarok Origin นั้นเพิ่มระบบช่วยอัพ stat เข้ามาให้ เพื่อให้ผู้เล่นใหม่ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการอัพ stat ระบบจะเข้ามาช่วยในส่วนนี้ทำให้เราสามารถสนุกกับเกมโดยที่ไม่ต้องวิตกว่าเราจะอัพ stat ถูกหรือผิด อีกส่วนก็คือ Job Level ที่จะมาพร้อมกับ Skill Point ที่เราเอาไปอัพ skill ใหม่ๆ ซึ่ง skill ก็มีระบบอัพแบบ auto ให้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้เมื่อเล่นจนชำนาญและอยากเปลี่ยนสายตัวละคร ยกตัวอย่างของผมตอนแรกผมจะใช้เวทไฟเป็นหลักนะครับ แต่พอเปลี่ยนเป็น job สองผมก็ผันตัวเองมาเล่นสายฟ้า Ragnarok Origin ก็จะมีระบบ Reset Skill ให้ฟรี สาม ครั้งอีกด้วย นอกจากระบบเลเวล ไอเทมสวมใส่และระบบการ์ดก็มีส่วนต่อการเพิ่มความสามารถตัวละครอย่างมากครับ ไอเทมสวมใส่แต่ละชิ้นก็จะมีค่าพลังเฉพาะตัว สามารถอัปเกรด ตีบวก แล้วก็ใส่การ์ดเข้าไปได้ การได้มาซึ่งไอเทมสวมใส่โดยเฉพาะ Equipment หลักๆ จะใช้การ craft เป็นหลักนะครับ ผู้เล่นจะต้องไปที่ เอ็น พี ซี ที่ทำหน้าที่สร้างอาวุธชุดเกราะ จากนั้นก็หาวัตถุดิบที่ต้องการมาให้ครบเพื่อสร้างไอเทมที่เราต้องการ การตามหาวัตถุดิบยังใช้ระบบ Blueprint ด้วยนะครับ ในความหมายก็คือไอเทมบางชิ้นอาจจะได้มาจากของรางวัลเมื่อทำภารกิจสำเร็จ แต่ว่าบางชิ้นเราจะได้มาแค่พิมพ์เขียวเท่านั้น ที่เหลือผู้เล่นจะต้องไปหาวัตถุดิบในการ craft มาสร้างไอเทมเหล่านั้นด้วยตัวเอง มาพูดถึงการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนิดนึงกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าจุดเด่นอีกอย่างของ Ragnarok ก็คือการฟาร์มของมาขายเพื่อหาเงินไปซื้อไอเทมที่ใช้พัฒนาตัวละครของเรา Ragnarok Origin นั้นออกแบบระบบการแลกเปลี่ยนให้อยู่ใน สอง หัวข้อหลักๆ ได้แก่ Trade แล้วก็ Auction การเทรดจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้เข้าไปซื้อของใช้จำเป็นนะครับ หลักๆที่ผมใช้บริการในหัวข้อนี้ก็คือเวลาอยากได้ Material อะไรแบบด่วนๆ ผมก็จะเข้าไปในแผงลอยเพื่อซื้อไอเทมที่ต้องการจากผู้เล่นคนอื่น กลับกันถ้าคุณผู้ชมมีของอยากขายก็สามารถตั้งขายในหัวข้อนี้ได้เช่นกันอีกหนึ่งหัวข้อย่อยในหมวดหมู่ของการแลกเปลี่ยนก็คือ Store Store ก็จะมีไอเทมที่มีมูลค่าสูงมากขึ้นนะครับ เช่นการ์ดต่างๆ เงินที่ใช้ซื้อในหมวดหมู่นี้ก็จะเป็นเงินเซนีที่เป็นเหรียญสีเงินที่ได้จากการทำ quest แล้วก็การปราบบอส ส่วนหัวข้อ Auction ก็แปลตามตัวเลยนะครับ นั่นก็คือการประมูลสินค้า หมวดนี้ผมไม่ได้แตะเลยครับ ให้คนมีกระตังเขาเล่นกันนะ ระบบสัตว์เลี้ยงกับระบบสัตว์ขับขี่ก็สร้างสีสันให้กับการเล่นได้ดีทีเดียวครับ สัตว์เลี้ยงจะมาจากการ summon โดยการใช้บัตรอัญเชิญ บัตรอัญเชิญก็จะเป็นของรางวัลจากการทำภารกิจและบททดสอบต่างๆของเกม เมื่อทำการ summon เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงออกมาเป็นตัวเลือกสำหรับเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติและจุดเด่นไม่เหมือนกัน อย่างผมก็จะใช้ Fire Spirit เป็นหลัก เพราะมันจะช่วยยิงเวท Meteor ช่วยโจมตีได้ สัตว์เลี้ยงนั้นมีหลากหลายแบบเลยนะครับ ซึ่งก็ขึ้นกับว่าผู้เล่นชอบและเน้นแบบไหน บางคนก็อาจจะเน้นฟังก์ชันของมัน หรือว่าบางคนก็อาจจะเน้นความน่ารักที่เห็นพวกมันติดตามเรา การสะสมสัตว์เลี้ยงให้ครบก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายให้กับผู้เล่นสายสะสมนั่นเอง ส่วนสัตว์หรือว่าพาหนะสำหรับขับขี่ถ้าเล่นไปตามเนื้อเรื่อง คุณผู้ชมก็จะได้ Pouring String มาใช้งานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากแตกต่าง การมีพาหนะที่ไม่เหมือนใครก็ให้ feeling ที่พิเศษต่อผู้ที่ครอบครองได้มากทีเดียว แถมพาหนะบางอันก็ยังมี attribute บางอย่างเพิ่มให้กับตัวละครของเราอีกด้วยครับ ทีนี้เกี่ยวกับผู้เล่นสายแฟชั่นสายฟาร์มไอเทมหายากนะช่วงเวลานี้ทาง Ragnarok Origin เขาก็จะมีกิจกรรมสงกรานต์สาดน้ำสาดรักไปกับ Ragnarok Origin นะครับ กิจกรรมก็ไม่ยากครับ แค่ล็อกอินติดกัน เจ็ด วันในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า เมษายน ก็จะได้ของรางวัลเช่นบัตรอัญเชิญสัตว์เลี้ยงระดับตำนานไปเปิดลุ้นได้ฟรีๆ กรอบรูป Coconut Portrait Frame บัตร Ultra Rare Card คูปองไปเปิดลุ้นการ์ดหายาก นอกจากนั้นก็จะเป็น costume ชุดสำหรับเล่นน้ำที่เข้ากับเทศกาลสงกรานต์แบบสุดๆ แถมยังมาพร้อมกับค่า stat พิเศษมากมายอีกด้วยครับคุณผู้ชมที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วก็อย่าลืมเข้ามาล็อกอินกันนะ หรือใครที่ไม่ได้เล่นแล้วสนใจ ก็สามารถเข้ามาเล่นเพื่อลุ้นรับของรางวัลได้ด้วยเช่นกัน เกม progression หรือว่าการดำเนินไปของเกม Ragnarok Origin ในมุมมองของผม ผมคิดว่าคนที่เล่นเกมนี้แต่ละคนวางเป้ามาไม่เหมือนกัน เท่าที่ผมพอจะประเมินได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกจะล้อไปกับแก่นของเกมเลยก็คือการดำเนินเนื้อเรื่อง Ragnarok Origin มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวครับ และการได้ติดตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ ก็น่าจะสร้างความสนุกให้กับผู้เล่นบางคนได้ดี ประกอบกับพอตัวเกมมีพากย์ไทย มันก็ยิ่งทำให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องได้ง่ายมากๆ ผู้เล่นสายเสพเนื้อเรื่องก็น่าจะชอบครับ กลุ่มที่ สอง สายเล่นกับเพื่อน ผมเชื่อว่าวัยรุ่นวัยทำงานแบบผมหลายๆคนที่อายุ สามสิบ หรือว่า สี่สิบ ขึ้นไปที่ชอบเล่นเกม แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนที่ยังชอบเหมือนๆกันอยู่ ก็อาจจะหาโอกาสมาเล่นเกมนี้ด้วยกัน แล้วก็สนุกกับมันได้ มันคงเหมือนการได้ย้อนวัยในช่วงที่เราตั้งปาร์ตี้ ออกผจญภัย ฟาร์มของ ลง dungeon ปราบบอสไปด้วยกันครับ ซึ่งเกมภาคนี้ support ทั้งการเล่นคนเดียวแล้วก็การเล่นเป็นทีมนะ โดยเฉพาะการล่าบอส ถ้าเราเข้าไปช่วยทำ damage จนบอสตาย เราก็จะได้ของรางวัลตอบแทนด้วยเสมอครับ กลุ่มที่ สาม สายปั้นตัวละครแบบจริงจัง คือต้องบอกตามตรงเลยว่าผมนับถือผู้เล่นกลุ่มนี้จริงๆเลยนะ คือเขาจะพัฒนาตัวละครของตัวเองจนโหดในทุกด้านทั้ง stat และ skill ไปจนถึง costume ก็อลังการ แค่เห็นภายนอกก็รู้แล้วว่าโหดแน่นอน การปั้นจนตัวละครเทพก็คงเป็นสายการเล่นอีกหนึ่งแนวทางที่ผู้เล่นแนวนี้จะสนุกไปกับ Ragnarok Origin ได้ ยังไม่รวมไปถึงระบบกิลด์แล้วก็ระบบ พี วี พี ที่ผมยังไปไม่ถึงนะครับ ก็เอาเป็นว่าโดยสรุปแล้ว Ragnarok Origin ก็เป็น MMORPG ที่กลับมาเติมเต็ม Ragnarok Online ดั้งเดิม ให้มีกราฟิกที่สวยงามขึ้น มีระบบตัวช่วยมากมายนะครับ มีเนื้อเรื่องที่โอเค น่าติดตาม มีองค์ประกอบต่างๆที่เป็นของเดิมและของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเพื่อเอาใจผู้เล่นที่เป็นแฟน Ragnarok เช่นระบบสัตว์เลี้ยง ระบบยานพาหนะ ระบบพัฒนาตัวละครที่เข้าใจง่ายขึ้น และที่สำคัญก็คือ เกมนี้รองรับเสียงพากย์และก็ซับภาษาไทย อีกทั้งยังเล่นแบบ cross platform ได้อีกด้วย ข้อมูลทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าเอาจริงๆคือตัวเกมยังมี detail ยิบย่อยอีกเยอะมากนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมทำเนื้อหาในส่วนไหน คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เอาล่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมาครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วิดีโอนี้สวัสดีครับ